คือหมอไม่ตุ้ยมาบอกเมื่อคืนแล้วเลย ถามแล้วอยู่มาเช้านี่พ่อใส่บ่บอกเด้อว่ะ แล้วใส่อย่างเด้อเพิ่นว่า อ้าวใส่อย่างกระบอกได้เลยว่ะบอกเพิ่น ว่าใส่อย่างกระบอกเด้อว่ะ บ่ได้ใส่ แต่มาไปตู้อีกหนึ่งข้าวต้มข้าวต้มแล้วบัดจักบ่ต้มเอาคนน่ะ
มาถึงบอกแล้วอ่ะ มาถึงดูแล้ว
อ่ะอยู่ไปก่อนผู้ใดถ้าเขามีทุนผู้ใดพี่น้องไงเนาะจังหาเงินซื้อเอา พันปลายผู้ใดพี่น้องเนาะหมอนี่กะ เห็นทางปัตเตอร์ว่าประมาณพันพัน พันเท่าไหร่พันสองพันสามนี่แหละ มันเป็นที่ว่าง่ายไงนะ แต่ว่าเห็นทางของเมียบาต้าเพิ่นคือนี่น้อยๆนะพอดีเนาะเดี๋ยวไปหาซื้อเอาน้อยๆซ้ำของเราเนี่ยพี่น้องเอ้ย เปิดภาพเปิดคลิปมาพี่น้องเอ้ยเนาะ คนกลุ่มกุ้มจักไผเป็นแม่ค้ากันแน่
คนนั่งเฝ้าชื่อติ
แม่ค้าคืออุ้มลูกเต้นต้นเต้นอยู่พี่
นั่งเฝ้าอันชื่อจนใหม่เบิดจ้ะ
ป้านั่งเฝ้าอันนี้ให้นะ นั่งเฝ้าจามให้นะ
เอ๊ะ เห็นนะ
กำลังสิเอานอนนะรับตาได้ไหม
สบายดี
สบายดีเด้อป้าลุง พ่อกัดอีกแล้วมื้อนี้นะเฮ็ดจามคือเก่า คือเนี่ยไปขายบุญกับบ่เบิดป้าลุงเลย
ขายเบิดมากินบ่บัด
เหลืออยู่เหลือลูกชิ้นเนาะเหลือลูกชิ้นใส่กรอก จามนี่กะเอา
ซื้อไหม
ซื้อใหม่ หากระเสียบแล้วเมื่อกี้นี่เดี๋ยวก็มาย่างกันฮ้อนเลยเนาะ มาบัดพร้อมขาย
ขายพวกเยอะมาบอก
โตเบิดเอาไว้กิน โตเบิดเอาไว้กินไปลงเลย
นี่ก็ธรรมดาได้เนาะว่าบ่เบิด
ได้จากขายบุเบิดเมื่อคืนนี่มันคนขายหลายโพด
บ่เบิดมาขายให้ลูกค้าอีกเบิด
คนขายหลายโพดมีแต่คนขายบ่มีคนซื้อเนาะ คนขายก็ญาติกันขายอยู่
ขายว่าคนขายหลายเนาะแต่เก่า
คุณ
คือว่าได้สิทางนั้นมันอยู่ส่งอยู่หยังพูดว่ามันบ่ได้ขายเขาบ่ได้มีเดินได้ทางนั้นตอนบุญรุ่นก่อน
เออ เอาไปนอนได้เลย
เอานอนแดน
นอนเหรอ
ไว้ไว้เถอะ
กำลังเงินเดาะพาลูกนอนก่อน จังหน่อยเขา ป้าไปรับด้วยเชื่อกับแม่ต้ามา ให้เพิ่นบ่ได้นอนบ่มีหมู่มีหมู่กินเนี่ย เดี๋ยวเซลได้นี่ แต่ขี้ดิน ปล่อยปะละเลยลูก
เออแน่น่ะเข้าอยู่น่ะน้ำน้ำมันลดค่ะ
ใส่แล้วบ่ถ้าเขามีข่าวให้เขาใครเขาเอาเด้อมาเห็นเด้ อย่างเทื่อละหน่อยเอาพี่น้องเนาะ
จะได้ฮ้อนดิ
จะได้ฮ้อนๆแบบหมู่มาบัดคนมาซื้อจังย่างอีก
อย่างกะว่าจะเบิดน้ำมันแล้วเนาะ
อืม กินฮ้อนๆก็ย่างเอา อ่ะไปเป็นคนนอนก็เด้อเป็นพระ นอนละ
อ่านนี่ละบ่นั่นบ่
นั่งม่วนไปม่วนมากก็รับแล้วไปลุงเลย ไปเลย ฮึบ
ไปน่ะชื่อห้านนั่นน่ะ ไปนอนกันไป
ไปไปเพิ่นไปนอนก่อนรับแล้วป้าลุงเลย
อ่ะคุณหน่อยนะ
ไปแล้วบ่พากันไปเลย
ยังไม่ได้ดิ ว่าวันนี้เดียวบ่าย
ตั้งเตรียม อาจจะไปกินน้ำนะ
ล้างเตรียมตัว
สบายด
เรียนไปี
สวัสดีซ่องบุญซ่องศีลบ่น่ะ
บอก ต้องบุญแม่ก็ดีมามาใหายวาน
เอ อ บุญพระป่าติ
จักไปอ่านเลย กินยังแล้วอ่ะ
บุญนั่นจ้ะ
จักแล้วเพิ่นนอนที่บุญกันที่บุญเลยเขา
ช่วงนี้กับบุญพระป่าเนาะบุญพระเวท
ไปดีปลาดงอ่ะไปเนาะยังี
ด เพิ่นกำลังเตรียมไปรับ
บ่
มาบ้านไหน
ลูก เออเออนอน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 
อ่ะตัวคือว่าอ่าน มันติดเลย
เอาตีแต่ช่องกันใส่อาหารได้บ่
ใส่หันเลย
<laughs>
เปิ้น เปิ้นว่าจ้าข้าวบุญกองเข่าและบุญผาป่า
อืมของเขา
อ่า
บ้านใดก็เฮ้ย
บ้านแสงเจริญ
เออ
วันที่สิบสองเดือนสิบสองปุ่นตอนนี้ก็ ผ่านมาเลยสองสามมือเลย
เนาะ อันนี้ก็สิบสี่แล้วบ่เฮ้ยสิบสี่เนาะ สิบสี่แล้ว
สี่สิบห้าเดี๋ยวว่า
สองสิบห้าแล้วบ่ เออลืมมือลืมวันพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ไปน้องเตยเพิ่นไปนอนกันมาเลย นอนแล้วพี่น้องเลย ดูดแวะตุ้ยตุ้ยอยู่ดึงออกก็ให้แย่นี่ ให้เพิ่นนอนไปสักพักหนึ่งเพิ่นแหละจึงเอาออกให้เพิ่น ยังดูดอยู่ ขี้ดื้อเนาะติดหินทรายป้าเจินไปเลย <laughs> แม่ก็ปล่อยเลยช่วงนี้ ช่วงเป็นแม่ค้านี่ <laughs> ขี้ดินเต็มหัวเต็มหางว่าลุงเอ้ย ให้เพิ่นนอนจังไหนก็ตื่นเลยดิเนาะนายอ้ายกับเอื้อยมา เสียเซลแล้วนี่ ดูดตุยๆอยู่ แล้วหรอบ่มาสินั่งปิ้ง ซิมหรือว่าเป็นอะไร บางงานไม่ซิมเพิ่น อืม อืม แซ่บ เด็ดเองแซ่บเอง หมดคนกลุ่มกุ้ม มันเอ็น เนื้อเนาะติดกัน จำง่ายเนี่ยพี่น้องอ่าพัน ลูกค้าจนท่วงเลยเนาะ ขายจำง่ายแท้เลย
เขาขายจำหกจำเจ็ดกะหกพันกะไรอยู่เขาขายคนเดียว
นั่น <laughs>
ขายคนเดียวคุ้ม
ขายจามหกจามเจ็ด
เอาแต่ลูกค้ากันแต่ขายลูกกับหมูขายยังหาพันปะ
อาหารตัวก็ลงมาหมูขึ้นมาอย่างนั้น
ได้อยู่
ขายลูกกับหมูไปรับมาได้ใช้เนาะไอ้ว่าถือกว่าห้ารับมาบ่
ก็หาพันก็ได้อยู่แต่ว่าได้หน่อยนี่รับ
แม่จังว่าน่ะ ได้อยู่หัก เศร้าพันน่ะ
สามสี่พันก็ได้
ยานาหมูได้หับมาหน่อยก็หานว่า คือขายลูกพี่น้องบางห้านก็ขายห้าพันแต่บาสานางขายหกพัน ยันว่ารับมาแพงกว่าหมูนะ
ไม่แม่ตัวนี้น่ะ
เออ
ไม่แม่ตัวซับแตนนะวันนี้ห้ามแตนทำแม่ตัว
อืม อืม ได้ตู้นี่มา จากบ้านมาเพิ่งพี่น้องอะ แม่เพิ่นให้ยืม
ตอนแรกคำมันนั่นจังย่างอีกพอดีคนมาแต่ให้แต่หน้า
เลย
อ้าวครับ
แม่มาเพิ่งเพิ่นให้ยืมตู้ ตู้กระจกก่อนเนาะ ยันฝุ่นเปื่อยพุ่นน่ะโอ้ตะ
ก็ของ
ก้อนกลุ่มกบ ลมพี่น้องเอ้ย ยังจามไม่ลูกชิ้นเนาะ
ก็บาตอนนั้นมาย่างมันกัน
ใส่กรอก กับไข่ลูกน้ำพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไง
แล้ว
อ๋อตอนนั้นมาย่างมันตัวบ้าน
เออ ไอ้ซีมบ่ สักหน่อยเก็บทานใส่ก่อน นึ่งไว้ตัวนี้เนาะให้มันอุ่นๆพี่น้องเอ้ย ลูกค้ามาซื้อจัง ได้กินของมันฮอต พอแล้วนี่เนาะป้าเนาะ เพื่อหมูเอาเมื่อย่างอีก มันจังบ่เป็นไข่มันจังบ่เป็นมัน ย่างซะมีก่อนพี่น้องเลย มาเล็กมาแรงจังย่างไหม เปิดนี่ก่อน
เปิดเป็นอย่างน้ำยามันเป็นไข่
เออ
มาตอนนั้นมาย่างนะ เป็นไข่ตุ่มแห้งบ่ ยังปีกใจใช้เลือดดังนี่เขาแน่แล้ว
ซีมเลย
ตัวสำคัญอยู่
เขาพูด เขาพูดแม่น้องมี่แล้วไป มาลงกรุงเทพ
เออไปกรุงเทพแล้วบ่
เห็นเราบ่เอิญใช่แล้วว่าเล่าบัด
แล้วก็แล้วเนาะเราทักบอกก่อยอยู่
อืมเราทักบอกอยู่
เราทักบอกข่อยอยู่ว่าไปเด้อแล้วว่า
ยันว่าเรากลายไปนี่แล้วเอิญบอกสินะ
ก็เลยยังบ่เห็นรถแล้วไปนึกว่ายังเรายังบ่ไปแหละ
อันนั้นแล้วจากว่านั่นปาเตอร์ว่าไงเรากลายไปแล้วนะขี่รถตู้นะเอาเราช่อง
เอ อ
เราบอกอะไร
ขี่บอกกันเจ้าของจะเพิ่มรถนะปีกปากอย่างเฮาแท้
เมื่อเราคนสำคัญ
เอกใจช่างเนาะโต
เฮาเนาะมันสำคัญกันยันว่า
บ่ได้สำคัญปานนั้น
แล้วบัดนี้
เราบอกอยู่เราเขียนบอกอยู่ป้าก็เลย
เออ
กินชั่วโมงบี้
ตื้อเราอะ
เชะเบิ่ง
ชั่วโมงบ้าน้ำกันเนาะ
แล้วบอกอยู่ตอนนั้นพวกข่อยนั่งจามเอ็นอยู่ค่ะ
อยากกินน้ำน้ำ ช่วยกินน้ำกัน
เดี๋ยวชั่วโมงบี้น้ำกันเนาะของ
<laughs> เบิ่งใส่อันขากล้องไว้ก่อนปะลุง
นั่นน่ะโอ้ย
นะกินข้าวพี่น้องเลยยำแจ่ว
ยำเจียวค่ะ
อืม ใช่น่ะจามเอ็นได้ใส่
ทำเองก็ว่ายังท่านชุบเอาตัวนั้น
เอาวะ
เอาตัวนั้น
ใส่น้ำย่างไว้อยู่ ข้าวกับแจ่วปลาบับปลาบับ
เออ
โอ้มือกับ
จับเลยจับทานมากิน เป็นยังเรากินเอง
เฮ้ยกินเองไงนะ
ห่อไปใช้เด้บัด
เราไปผัวเราก็สบายถ้าเกิดเอาลูกน้อยลูกเขาก็ได้ปัดเงินเลย
สบายทั้งหัวเราได้อย่างเนาะ
เพราะเราผัวสบายแล้ว
แล้ว
เราแล้ว
ต้องมาหัว
แน่ผัวพ่ออยู่
สบาย
ต้องมาหัวสบายอยู่
น่ากับว่าผัวตัวนี้แล้วแหละ
คือว่าเอาลูกเอาอย่างเมียจนไปไปใส่ก็ได้สิได้เมียนะคือแม่แม่ลูกอ่อนนี่
ผัวเราจะเป็นโรคซึมเศร้าก่อนเมียเราแหละเนาะ เมียเราหากะก่อนเราเป็นแทนผัวอันเราเป็นแทนเมียเราแหละ
ว่าตะกี้เราไม่ได้เปลี่ยนเลยเนาะหรือว่าบังคับได้บ่
ที่แล้วก็ว่าให้ป้าไปดูผัวเอากับ
อืม
เอากับสบายเนาะแต่ว่าเฮาสิป้าบัดฉันนิ่งนั่นนั่นนี่สิว่ามันก็เป็นมันก็เป็นทางยากของเฮาผู้เดียว
เอาบ่วางใจติ วางใจบ่ได้ติ
มันกับป้าบ่ได้ดิ
เออเฮากับป้า
แต่ว่าคือเพิ่นคุกเรียน
คือดาวนี่ใช่ไหมป้าไปแล้ว
เฮ้ยเราไปห้างนี่เด้อ
แต่คือข่อยนี่ก็ ปะไว้บ่ได้เลย
นี่ว่าแล้วฉันกันเนาะ
บ่แบบว่าเฮาก็จักจักหมู่ที่เอาดีหรือบ่ดีเด้เฮาก็บ่วางใจสินะ
อันนี้เขาไปบ้างใจเลยดิ
ตู้ข้างไว้หมอนะจ้ะร่าง
ยังยังย่างอยู่
ย่างอยู่ แป๊บนึง
เอาตัวหนึ่งแล้ว
ย่างอันนั้นแล้ว
อ่าไฟแตกแค่ไหน
จับแจ่ค่ะ
ย่างซีมเบิ่งย่างซีมอีกแล้ว
อืม
<laughs> ซีมมันเบิ่ง
ใช่แบบว่าอยู่เนี่ย
หมดแล้ว
แซ่บแล้ว
แล้วก็กินอีก ให้ขายไปจักไม้แล้วบ่มึง
อายุ
ได้ ทอดข้าวเด็บจังเนาะ
อันปะตาละเอาว่ากิน
แล้วเราบัทันได้ย่างใช่ไหมเนาะตอนละเมื่อน่ะ
ก็แล้วก็
เออธรรมดาค่ะ
งานตู้ไฟ
เช้าสามสิบไม้เนี่ย นับของนี่เลย
ในโต๊ะเอาอะไร
หา
หาละ
หาชีพบริหารไหม
หาไม่ หมอนั่นที่นี่ก็หาไม่
อืม
หมอได้หมอนะ
หมอชายสี่หมอนี่ก็สี่
ว่าหมอกินนี่ซ่าเลยซื้อไม้แล้วมี
ทั้งสี่ไหม
หมอเราไปกินไง
หมอ หมอน้องเคยทำบรินะ
ผู้ชายอย่างไร
หมอผู้ชาย
หมอผู้ชายตัวว่าหมอได้
หมอผู้ชายงานต้องเอากินนี่
หมอผู้ชายกับเมียนะ
บ่แล้วบ่นั่นก็บ่ได้จักอ่ะ
หมอผู้ชายตัวใดเออหมอนั่นนะ
เออหมอผู้ชายอันหมอนคือพ่อเออ
หมอพันนะ เออ
ไอ้น้องพ่อของเติ้นอ่ะ
อาจารย์บ่
หาไม่อันนั้นได้จังว่าคนมีสมองบ่ได้บ่
อืม
ได้อยู่พี่น้องนะก็ได้ เก้าสามสิบไม้
นั่นแล้วอะ
ขายขายงานบุญว่านี่ก็คนหลายคนขายหลาย คนซื้อกันหน่อยไป
คนบ่มีเนาะก็มันหนาวคนซื้อหน่อยคนขายหลาย
มันล่มในวันเนาะ
มีบ้านอื่นมาขายค่ะ
คนอื่นก็มาขายหลายมือบุญตัวรุ่นก้อนนั่นน่ะบ่มีปานไหน
ขอให้จักอ่ะ
อ่า
เอาแล้วว่าอยู่ทอดกล้วยมันทอดบ่ทันหมดที่แล้วป่ะ
งานบ่บ่จักก็มันเดินบ่มีนะ บ่มีเดินได้หมอมันเป็นรุ่นก่อนนั่นน่ะเดินมันบ่ได้กวางนี่
เราเบิดแต่หัวแรงเบิดแต่หามาเนาะป้าเนาะแม่กันได้
อืม
ตอนหาออกมาก็เบิดแต่ว่า
อืม
นางบัดนี้แล้วให้ผัวแล้วมาช่วยแล้วสิ
มาต่อคิวกันอยู่
เอาข้าวผัด <laughs> เป็นห่อนตัวตัวจะได้ปลาในการมาย่างกันปลาที่ห่อนไม่ย่างไปพัดไม้บ่อนบ่อุ่น <laughs> ให้กี่ว่าพัดอันไม่นะว่ากี่ว่าได้ขายดีวะ
แน่น่ะเราเข้าไปอาบน้ำอยู่ดิ
ใครนะ
เอาน้ำเพิ่นนี่แหละ หมอแม่หมอนี่ว่าน้ำเบิด
กันยังให้เขามาส่งแม่นที่ว่าไปเอา
อันนั้นจังหวะก็บอกแล้วเนาะอาจจะมาชมกันเนาะ
เออค่ะจ้างมีกินนะ
ทางน้าใกล้ที่จะตุกสี่พันนะวะทำไก่ยันมาตุกหาพัน
แซ่บบ่แซ่บ
ปรุงไก่
ช่วงนั้นนี่บ่น้ำอีกแทนที่น้อยบ่
เราเปิดน้ำแล้ว
อืม
เมื่อเช้านี้แล้วยังไม่ทันได้เปิดแล้วนั่นเรียกบุญเนี่ย
อืม มาเปิดแล้วว่าบัด
น่าเห็นแล้วอันนี้กายมาที่นี่เขามาทาง
อืม
เปิดแล้ว แน่มึงเลยไอ้คน
นอน อืมรับแบบง่ายอยู่
เบิ่งวันตึก
แซ่บแซ่บ
น้ำแจ่ว
มันต้องว่าบ้าจำเป็น
ไปดูบาปดิ
อืม
นะมาพริกปิ้งตัวนี้กันมันพันกรุบกรุบว้าใหม่ไม่ได้จัง
เขาไมันเข่าเพื่อนมันจักว่าผมเจอไป
มันเอิ้นลุงยักษ์มากินข้าว
เอามือมาใส่เลยเถอะ เอากันเอามานะมาใส่ดีกว่า
นี่ของตูเมื่อคืนนี่นี่พี่น้องเนาะมันเหลือเอาไว้กินบัดนี้
เกือบแม่นไปให้พูดเปล่านะ
พายเอาเฮ็ดเฮ็ดไม้เอา
เกือบแม่นไปให้พูด
ยันว่ามันบ่สดพี่น้องเนาะ ใช่แล้วข่อยว่าในข่อยข้าวแห้ง ถือเกือบมันพี่ครั้งนึงเกือบทบครั้งนึง <laughs> ไปฮอดพูดเลยเลยถือเกือบไปได้มานี่ว่าไปบุญนะ
มีกล้วยชุบพัก มาอยากไล่
ขายกล้วยทอดนะบ่
เอาโอเคไหน
ก็จะทานนี่นะผมว่าจะจะเมื่อ ผมว่าจะสิเมื่อ จะเอาเมื่อเด้อเสือจ้างอุ่น เพราะว่าสิเมื่อตอนนี้ เมื่อย่างสิรุ่งเพื่อกิน
มาโทรบอกว่านะเธอบอกอันเธอบอกว่านะ
เดี๋ยวบอกไป
อยากขาด ไม่นะ
โทเราขึ้นมากินข้าวเลยได้กินข้าวกับหยังเนาะป้าบาแกงปลาบ่มเจ้า
รำ รำ
แกงปลาลุงแม่ไปหาพี่น้องนะหาที่เป็ด
รำโอ๊ยแล้วก็อยู่ดำดำโตปะ ดำดำก็เด้อ
ไปไป ไปไปไปมา
เปิดจานให้เลยดี
เด้อเด้อ เอาตายไปเลย
เอาไปแบบ
ตามคลิปก่อน ไปแล้วพี่น้องเลยเนาะบัตเตอร์กับบัตเตอร์เพื่อนเราไปง่ายแล้ว ไหนย่างแล้วหนึ่งตัวนี้ไว้เนาะให้มันอุ่นตลอดพี่น้องเลยใส่ลูกกระต้มแล้ว ไอ้สุกแล้วเนาะ แต่ว่าหนึ่งมันอุ่น มันอุ่นๆมันฮอต มันสุดสวด เอาแห้งบ่ปะ
นะ
แห้งเนาะ กระปอก มันมันจังกรอบ น้องวินกับมาพี่น้องเนาะเมื่อล่ะ แม่เป็นพามาเล่นแต่เช้าหากับเมื่อเมื่อกี้นี่ กินน้องจุบ จุบก็นอนละ บอกเราแล้วว่าลูกยักษ์มาเด้อกินข้าว
แล้วก็จะเตรียมบอกว่าคุณ
เพิ่งนะ กินข้าวอยู่พี่เด้อ เป็นผลิตบุญบ่เมื่อคืนนี้ กลับมาเลิกเติบ
ไม่ได้เตรียมบอกว่า เจอแล้วไม่ได้บอกว่า
โทรไปด้วย เอิบใหม่ละ มันพี่น้องเลย เรียกข่อยย่างไปเช้านี่โดด พาน้องอินเตอร์น้ำแน่พอดีป้าเชอเพิ่นโทรมาถามว่า ซื้อไม้เสียบนี่อยู่ไสเพิ่นน่ะเนาะ วิดีโอคอลบอกแล้วว่าอยู่ไสอยู่ไสนะกะหันมาทางพี่กะลุกบึนบึนอยู่ ใหม่เบิดสี่หาใหม่วะ ก็เสียดายวะ ให้มากินเชยมาตู้รวยเละ มัวแต่คุยกับป้าเชอพี่น้องนะกำลังบอกพิกัดให้เพิ่นไปซื้อไม้จ้ามมาให้เพิ่นผัดบ่เคยไปนะเพิ่นบ่เคยซื้อเนาะ นายชนะเคยซื้อเลยเพิ่นวิดีโอคอลมาให้ชนะบอกบอกทางเพิ่น อะไรบัดนี้ จามไว้จามไว้ขายตอนเช้าอะนะ
ใช่ไหม
ไฟใหม่ลูกหวาบวาบวะ โอ้ยวะ ใหม่ฮอดไหม้ฮอดยางไปเลย แต่ว่ากระบาบกระเบาะค่อย ที่ว่าสิจ้ามขายตอนรอบเช้าบ่ได้ขายเลยเช้านี้ก็ได้ อืมพอ บ่อยเพิ่นขึ้นมาเอาอยู่เมื่อคืนเพิ่นมาขึ้นมา ทางหมอลาว เพิ่นขึ้นมาเอามาย่างชูหมูกินเด้อว่ะ เดี๋ยวไปนั่งซุปกันนี่เพื่อนนะ อืมเรียบร้อยน้องเลย ให้ป้ากัน ป้า
เฮ้ยนั่นอาจารย์นั่นนะ
เอานี่ก็ได้อะ
อ่ะฉันก็ได้ ที่มึงจะบอกใช่หรือเปล่า
ชิมเลย ข้างหม้อไว้ก่อนมานี่ มัน ห่อนกัน เนาะจะหน่อยลูกค้ากายไปกายมากะ มาอุดหนุนจะได้กินห่อนๆเนาะ ลองขีดทานซะก่อน แม่น้องนี่ไปกรุงเทพปะแล้วเนาะ อ่าสิ้นปีกลางปีใหม่นะพ่อกันมา พาลูกไปเที่ยวพี่น้องเลย ฮ้อนบ่ว่าฮ้อนแดด ลมต้มไข่ไว้อยู่ ข้างไว้แบบนี้ ดูหมอไม่ตุ้ยมาบอกเมื่อคืนแล้วเลย ถามแล้วอยู่มาเช้านี่เผาใส่บ่บอกเด้อว่ะ แล้วใส่อย่างรอกเพิ่นว่า อ้าวใส่อย่างกระบอกแล้วเฮ้ยว่ะบอกเพิ่น ว่าใส่อย่างกระบอกเด้อว่ะ บ่ได้ใส่ แต่มาไปตู้อย่างหนึ่งข้าวต้มข้าวต้มแล้วบัดจักบ่ต้มเอาคนน่ะ
อาจจะบอกได้ว่า
อ่ะอยู่ไปก่อนผู้ใดถ้าเขามีทุนผู้ใดพี่น้องเนาะจังหาเงินซื้อเอา พันปลายผู้ใดพี่น้องเนาะหมอนี่ก็ เห็นทางปัตเตอร์ว่าประมาณพันพัน พันเท่าไหร่พันสองพันสามนี่แหละ เป็นช่วยง่ายนะ แต่ว่าเห็นทางของเมียบาต้าเพิ่นคือนี่น้อยๆนะพอดีเนาะเดี๋ยวไปหาซื้อเอาน้อยๆซ้ำของเราเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่มันใหญ่หลายกระเพง ไปใช่พี่น้องเนาะแล้วคลิปนี้ไม่อย่างไรเด้อมาขายของคือเก่าปลาลุงเลยเนาะไปไกลไปไกลมากกับมาเด้อมาอุดหนุนสาวนางเนี่ย เนาะ พร้อมขายปลาลุงเลย ไม่ค่าน้อยก็นอนเลย ไปเราคลิปนี้ลาปลาลุงไปทำนี้ก็เด้อเนาะบายดีปลาลุงผมขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชม ช่องคลิปสาวนางน้องสลาปลาลุงเลยเนาะขอบใจหลายๆทุก อ่ากำลังใจที่ให้กันเข้ามาเนาะ บัดสำหรับคลิปนี้ลาแล้วสบายดีเด้อ